สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษกันครับหรือว่า Good Doctor เวอร์ชันไทยนั่นเองเนาะ เราจะมาวิเคราะห์พฤติกรรมของหมอโชนผู้ซึ่งเป็นออทิสติกซึ่งเราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมของออทิสติกกันครับนะว่าเอ๊ะทำไมหมอโชนถึงมี mindset แบบนี้ รากของพฤติกรรมของเขาคืออะไรทำไมเขาถึงแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมาเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าพฤติกรรมที่เกิดจากออทิสติกของหมอโชนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันนะเนาะสำหรับคลิปในวันนี้มีชื่อตอนว่าเรื่องแบบนี้ใครๆก็รู้กันแต่หมอโชนกลับไม่รู้จนกระทั่งกลายเป็นก้างขวางคอโดยที่ไม่รู้ตัวครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตัวอย่างกันครับและแน่นอนครับขอขอบคุณคลิปตัวอย่างจาก True CJ และ True ID ครับ
คุณหมอชนคะ พอดีบิวมีคำถามอะไรนิดหน่อยอะค่ะ
ยินดีครับ
ช่วยออกไปอธิบายให้บิวฟังทางด้านนอกได้ไหมคะ ไปค่ะ
อ๋อ อธิบายตรงนี้ก็ได้ครับ ผมสะดวกครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่เรารับชมกันไปแล้วเนาะก็เป็นอะไรที่ดูแปลกๆขำๆดีเนาะก็เป็นอะไรที่แบบหมอโชนนี่ดูซื่อจริงๆเนาะ <laughs> อะไรแบบนี้นะครับนะก็ เป็นอะไรที่แบบเราจะเห็นเนาะว่าหมอนิกเนี่ยพยายามจะส่งซิกเนาะยักคิ้วอะไรแบบนี้ใส่หมอโชนอะไรแบบนี้ว่าให้ออกไปก่อนอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็คนไข้ก็พยายามที่จะส่งซิกแล้วก็ญาติคนไข้ก็พยายามที่จะแบบ ปูทางให้อะไรแบบนี้เนาะพยายามที่จะแบบ เกลี่ยทางให้อะไรแบบนี้ให้หมอโชนเนี่ยออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้เนาะเพื่อที่จะทำให้หมอโชนเนี่ย ออกไปก่อนแล้วก็จะได้ให้หมอนิกกับคนไข้ได้คุยกันอะไรแบบนี้เนาะสุดท้ายเนี่ยหมอโชนก็กลับไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็ กลายเป็นก้างขวางคอเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยอะไรแบบนี้เนาะก็คือแกไม่รู้จริงๆแบบนี้แกซื่อจริงอะไรแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าเอ๊ะทำไมหมอโชนถึงมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ ในชีวิตจริงเนี่ยคือออทิสติกไม่รู้จริงๆหรือเปล่าว่าแบบการส่งซิกแบบนี้หรือว่าการทำสัญลักษณ์แบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรอะไรแบบนี้หรือว่าคนอื่นต้องการอะไรเพราะว่าเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วใครๆก็น่าจะรู้กันนะอะไรแบบนี้เขาก็น่าจะพอเข้าใจกันแต่ว่าเอ๊ะทำไมหมอโชนหรือว่าคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยกลับไม่เข้าใจครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายกันอย่างนี้ให้ทุกคนเข้าใจกันครับว่าหมอโชนั้นเป็นกลุ่มออทิสติกแบบ High functioning หรือว่าเราจะเรียกว่ากลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยก็ได้หรือว่า mild autism ก็ได้นะครับซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ว่าก็อาจจะยังต้องการความช่วยเหลือบ้างเป็นบางครั้งบางคราวหรือว่าบางเรื่องเนาะก็คือคนกลุ่มนี้ก็ยังมีความบกพร่องในเรื่องเกี่ยวกับด้านของออทิสติก3ด้านก็คือด้านความไม่ยืดหยุ่นด้านการสื่อสารทางสังคมแล้วก็ด้านเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและทักษะสังคมเนาะทีนี้เนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งของออทิสติกก็คือตัวเรื่องเกี่ยวกับความไม่ยืดหยุ่นกับตัวทักษะสังคมเนี่ยคือปัญหาใหญ่ของเรื่องนี้ครับที่ทำให้เขาไม่เข้าใจเรื่องของสัญลักษณ์หรือการส่งซิกที่คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจแต่ว่าออทิสติกกลับไม่เข้าใจนะคืออย่างนี้อธิบายแบบนี้แล้วกันว่าคือคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ fact นะครับเป็นคนที่ตรงซื่อตรงตรงทุกอย่างตรงตามความเป็นจริงเป๊ะๆเลยแล้วก็จะ fact อะไรแบบนี้เนาะและประกอบกับว่าคนกลุ่มนี้ทักษะสังคมไม่ดีนะครับคือ social skill ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองที่เราเรียกว่า sense ทางสังคมหรือว่า common sense ทางสังคมที่มันสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ในเรื่องเกี่ยวกับสังคมเนี่ยเขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนกลุ่มนี้เป็นอะไรที่ต้องพูดตรงๆต้องบอกตรงๆเท่านั้นถึงจะเข้าใจถ้าไม่สื่อสารกันตรงๆจะไม่เข้าใจและจะไม่สามารถเรียนรู้อะไรที่คนทั่วไปสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ที่เกี่ยวข้องกับสังคมจะต้องเกิดการสอนนะจะต้องมีคนที่เป็นโค้ชให้หรือว่าจะต้องมีคนที่เป็นคนบอกทาง guideline ให้ว่าทำแบบนี้คืออะไรทำอย่างนี้คืออะไรอะไรคืออะไรนะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับต้องมีคน guideline ให้แล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าใจสัญลักษณ์หรือซิกอะไรที่มันแบบลับลมคมในหรือว่ามันดูแบบไม่ตรงอ่ะจะอธิบายยังไงดีคือมันเป็นซิกที่แบบ แสดงสัญลักษณ์แบบนี้คนทั่วไปจะพอตีความออกว่าน่าจะหมายถึงอะไรเพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาสามารถ ตีความได้จากเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับบริบทของสังคมณขณะนั้นเกี่ยวกับสถานการณ์ณขณะนั้นอะไรแบบนี้คนทั่วไปสามารถตีความได้เนาะคนทั่วไปเนี่ยสามารถจะพอจะจับประเด็นได้ว่าและคาดเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ถึงแม้จะไม่บอกกันตรงๆแต่ก็พอจะคาดเดาได้แต่ออทิสติกเนี่ยถ้าไม่บอกตรงๆเนี่ยจะไม่เข้าใจตรงนี้เลยนะครับจะไม่สามารถเข้าใจพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเกี่ยวกับออทิสติกก็คือเขาก็จะดูแบบไม่เข้าใจซิกที่ส่งมาหรือว่าไม่เข้าใจสัญลักษณ์ที่ส่งมาว่าหมายถึงอะไรถ้าไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อนหรือว่าไม่ได้บอกกันไว้ก่อนเนี่ยเขาจะตีความไม่ออกเลยครับนะคือออทิสติกเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการตีความการอนุมานการจับประเด็นอะไรแบบนี้การที่แบบอะไรที่ไม่ตรงอ่ะออทิสติกจะมีปัญหาได้หมดอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เขามาตีความว่าการแสดงสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอะไรถ้าไม่พูดกันตรงๆจะไม่เข้าใจ เนาะอะไรแบบนี้และประกอบกับว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็น social skill ที่ยากด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ใช่แค่ไม่บอกตรงๆแล้วจะไม่รู้อย่างเดียวแต่ว่ามันคือเรื่องราวที่แบบฉันต้องการอยู่กัน2ต่อ2เพื่อที่จะไม่ให้เป็นกขคกันอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็เป็นความยากอย่างหนึ่งที่แบบออทิสติกจะไม่เข้าใจไปไกลขนาดนั้นก็คือแบบมันสองเด้งเลยก็คือเด้งแรกก็คือไม่บอกตรงๆไม่รู้เด้งที่สองก็คือออทิสติกจะไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจความสัมพันธ์ในเชิงที่ว่าแบบมันมีความสัมพันธ์ขั้นที่1นะขั้นที่2ขั้นที่3นะและหมอนิกเนี่ยพยายามจะสร้างความสัมพันธ์กับคนไข้เพิ่มอะไรแบบนี้เขาจะไม่เข้าใจอะไรไปขนาดนี้นะครับถ้าไม่ได้บอกหรือนิยามอย่างชัดเจนว่าเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้คือเพื่อนอันนี้คือแฟนอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้นิยามชัดเจนออทิสติกจะไม่เข้าใจแบบนี้เนาะแต่ว่าหมอนิกเนี่ยอาจจะสร้างความสัมพันธ์กับคนไข้ต่ออะไรแบบนี้แต่ว่าเขาก็จะไม่เข้าใจนะครับว่านี่คือการที่แบบ สร้างความสัมพันธ์ต้องการที่จะให้ทำสัญลักษณ์แบบนี้เพื่อออกไปเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ต่อไปอะไรแบบนี้มันเลยกลายเป็น social skill ที่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่อีกเพราะมันสองเด้งเข้าไปใหญ่อีกนะครับนะคือ เป็นการส่งซิกอย่างเดียวไม่เข้าตีความส่งซิกอย่างเดียวไม่ออกไม่พอแต่ไม่เข้าใจนัยยะของการส่งซิกอีกว่ามันคืออะไรอะไรแบบนี้มันส่งเด้งเลยแบบนี้ครับนะมันก็เลยเป็นความยากอย่างหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่าหมอโชนเนี่ยผู้ซึ่งเป็นออทิสติกเนี่ยก็เลยกลายเป็นกขคเป็นก้างขวางคอโดยที่ไม่รู้ตัวไปเลยครับเนาะโดยที่ไม่เข้าใจเลยว่าคืออะไรเพราะว่าหมอโชนก็จะเข้าใจหรือตีบริบทตามความเป็นจริงตรงๆเช่นญาติคนไข้บอกว่าต้องการจะคุยกับคนไข้ออกไปคุยข้างนอกกันได้ไหมหมอโชนจะจับประเด็นได้แค่ว่าญาติคนไข้ต้องการจะคุยกับหมอโชนเพราะฉะนั้นจะคุยตรงไหนก็เหมือนกันน่ะทำไมต้องออกไปคุยข้างนอกด้วยก็คุยตรงนี้เลยก็ได้สิก็ในเมื่อมันจะต้องการจะคุยอ่ะนึกออกไหมคือแก่นแท้คืออะไรแก่นแท้คือญาติคนไข้ต้องการจะคุยกับหมอโชนไม่ว่าสถานที่ไหนก็คุยได้เหมือนกันนี่คือความคิดของหมอโชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยก็คุยตรงนี้ก็ได้ดิเพราะว่าในเมื่อญาติคนไข้ต้องการคุยกับหมอโชนก็คุยตรงนี้ก็ได้ดิโดยที่เขาไม่เข้าใจเลยว่าบริบทสภาพแวดล้อมหรือว่าบรรยากาศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกี่ยวกับ social skill นะครับพวกนี้มันส่งผลให้ มันตีความไม่ออกอะว่าแบบคือเขาต้องการที่จะพาออกไปเพื่ออะไรอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือ อยากจะฝากเอาไว้ก็คือออทิสติกเนี่ยไม่รู้เรื่องจริงๆครับหากว่ามีการทำสัญลักษณ์หรือทำซิกต่างๆโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมกันไว้ล่วงหน้าหรือไงก็แล้วแต่ออทิสติกจะคาดเดาหรือตีความไม่ออกจริงๆครับหรือว่าเป็น sense ที่แบบใครๆก็น่าจะรู้กันว่าเอ้ยถ้าเกิดเจอแบบนี้น่าจะหมายถึงอย่างนี้นะแต่ว่าออทิสติกก็จะไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ครับก็คือจะไม่เข้าใจจริงๆนะอันนี้เป็นเรื่องจริงในชีวิตจริงครับก็จะเป็นอย่างนี้กันจริงๆนะแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และขึ้นอยู่กับสเปกตรัมของแต่ละคนด้วยเพราะว่าออทิสติกเนี่ยมันเป็นเราเรียกว่า Autism Spectrum Disorder หรือ ASD มันเป็นสเปกตรัมที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนที่รุนแรงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่เป็นน้อยและมีประสบการณ์เยอะก็อาจจะพอคาดเดาหรืออาจจะพออ่านได้เหมือนกันแต่ว่าก็จะอ่านได้ไม่แม่นหรือไม่ดีเท่าคนปกติทั่วไปครับนะก็เป็นอีกสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์ให้ทำความเข้าใจกันว่า ทำไมหมอโชนถึงไม่เข้าใจ ซิกที่หมอนิกส่งหรือว่าสัญลักษณ์ที่คนไข้แสดงออกหรือว่านัยยะต่างๆที่3คนนี้คนไข้ญาติคนไข้และหมอนิกเนี่ยพยายามจะทำให้หมอโชนเนี่ยออกไปข้างนอกก่อนอะไรแบบนี้ ทำไมหมอโชนถึงไม่เข้าใจนัยยะแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะมาทำคลิปเพื่อทำให้คุณให้ทำคลิปเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันครับว่า หมอโชนไม่เข้าใจจริงนะครับมันเป็นแบบนั้นจริงถ้าไม่พูดตรงๆจะไม่เข้าใจจริงถ้าบอกตรงๆไปเลยว่าออกไปเพราะหมอนิกอยากคุยกับคนไข้ อย่างเงี้ยหมอโชนจะอาจจะออกครับเพราะหมอโชนเข้าใจตรงๆแบบนั้นแต่ว่าในชีวิตจริงเราก็คงไม่พูดกันตรงขนาดนั้นจริงไหมเพราะว่าถ้าพูดตรงแบบนั้นมันก็จะแบบมันก็จะแปลกๆเนาะแล้วก็แบบเอ๊ะแล้วหมอนิกทำไมต้องอยู่กับคนไข้2 ต่อ 2ด้วยเนี่ยหมอโชนอาจจะสงสัยต่อแล้วก็ถามต่ออีกก็ได้อะไรแบบนี้เพราะว่าหมอโชนแกก็ดูแบบไม่คือแกก็จะเป็นอย่างนี้แหละแกตรงๆซื่อๆเพราะฉะนั้นบางทีแกก็ถามต่อไปเลยอะว่าแบบทำไมแบบหมอนิกต้องคุยกับคนไข้ต่อ2 ต่อ 2อ้าวก็เป็นปัญหาอีกคราวนี้กลายเป็นว่าแบบเนาะอะไรแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่ในชีวิตจริงเราก็ไม่พูดกันนะอะไรแบบนี้ครับนะ ก็อธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันประมาณนี้แล้วกันครับ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าแล้วในชีวิตจริงเนี่ยสามารถทำให้ออทิสติกเนี่ยเนียนหรือว่าเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับ sig หรือสัญลักษณ์มากกว่านี้ได้ไหมคำตอบคือทำได้ครับแต่ว่ามันก็ต้องดูความรุนแรงของออทิสติกด้วยว่าเป็นมากแค่ไหนถ้าเป็นเยอะจริงๆเนี่ย social skill ตกมากจริงๆหรือว่า เรื่องราวของความไม่ยืดหยุ่นมากจริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยก็พูดตรงๆเลยว่าคงยากอะถ้าไม่พูดกันตรงๆเลยเขาก็คงทำพฤติกรรมไม่ออกคงแสดงพฤติกรรมหรือว่าทำสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำไม่ถูกครับนะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นออทิสติกที่เป็นหนักเนี่ยผมว่าก็คงยากครับนะก็อาจจะต้องพูดตรงๆอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดออทิสติกที่เป็นน้อยๆเนี่ยถามว่าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้ไหมในเรื่องนี้ให้เขาเนียนขึ้นคำตอบคือได้ครับนะแต่ว่ามันก็จะไม่เนียนเท่าคนปกตินะเพราะว่าเขาไม่มี sense ในการเดาเองอยู่ดีแต่มันจะเกิดจากการจำหมายความว่าอย่างไงหมายความว่าให้เขาเนี่ย จำครับว่าถ้าคนทำสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอะไร ทำซิกแบบนี้แปลว่าอะไรโดยการเตรียมกันไว้ล่วงหน้าคือเตรียมกันไว้ก่อนล่วงหน้าครับว่าถ้าเจอแบบนี้ต้องทำอย่างไรทำท่าแบบนี้แปลว่าอะไรพูดแบบนี้แปลว่าอะไรเพื่อทำให้เขารู้ว่าเขาต้องทำตัวอย่างไรในขั้นตอนต่อไปอะไรแบบนี้ครับเนาะมันจะเป็นออเดอร์เหมือนกับคอมพิวเตอร์เนาะอะไรแบบนี้มันจะทำตามคำสั่งเป็นออเดอร์อะไรแบบนี้ก็ออทิสติกมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนะมันเป็นความไม่ยืดหยุ่นอย่างหนึ่งด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้คือเก็บประสบการณ์เยอะๆนะครับก็คือเก็บชั่วโมงบินเยอะๆให้เขาเจอเหตุการณ์เยอะๆหลายๆเหตุการณ์ในความเหมาะสมนะอย่าเยอะเกินไปถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเยอะเกินไปจนกระทั่ง overload อย่างนั้นก็ไม่ดีครับนะก็คือมันต้องมีความเหมาะสมในระดับที่มีความเหมาะสมนะครับนะให้เขาเจอเก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะๆเก็บชั่วโมงบินเยอะๆแล้วเขาก็จะเข้าใจมากขึ้นเองว่า ถ้าเจออย่างนี้สัญลักษณ์แบบนี้คนอื่นทำสัญลักษณ์แบบนี้ใส่หรือว่าคนอื่นเนี่ยทำซิกแบบนี้ใส่เนี่ยมันแปลว่าอะไรเขาก็จะสามารถที่จะพอรู้ได้ละก็อาจจะพอเดาได้มากขึ้นอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะเกิดจากความจำที่ว่าแบบมีการเตรียมกันไว้ก่อนอะไรแบบนี้ครับนะก็ใช้วิธีอย่างนั้นก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาเป็นหนักแค่ไหนยังไงถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นไม่เยอะอย่างเงี้ยก็คิดว่าพอฝึกกันได้นะครับไม่ได้ขนาดนั้นแค่ว่าอาจจะต้องฝึกหลายๆ trick หน่อยอะไรหรือว่าหลายๆหลายๆอย่างหน่อยว่าสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอะไรสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอะไรแต่ก็เป็นไปได้อีกว่าหากว่าเราบอกว่าสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอย่างนี้แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยสัญลักษณ์แบบเดียวกันแต่ว่ามันอีกบริบทหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันซึ่งคนปกติทั่วไปสามารถปรับเปลี่ยนตามบริบทได้เพราะว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่อง social skill แต่ออทิสติกอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะปรับเปลี่ยนไม่ได้เขาก็จะเข้าใจแบบนั้นนะเพราะมันเกิดจากความจำไงมันไม่ได้เกิดจาก sense ทางสังคมมันเกิดจากความจำอะไรแบบนี้ครับก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาก็จะทำผิดพลาดได้เหมือนกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่ไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยหรือไม่ได้สอนอะไรกันเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนหรือการเตรียมตัวล่วงหน้าว่าซิกแบบนี้การส่งสัญญาณแบบนี้แปลว่าอะไรผมว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ดีนะในการช่วยส่งเสริมออทิสติกครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเป็นออทิสติกที่เป็นน้อยมากจริงหรือว่าพัฒนามาเยอะแล้วเก็บชั่วโมงบินเยอะแล้วก็อาจจะพอคาดเดาได้เหมือนกันหรือว่าพอที่จะเดาได้หรือเราเรียกว่าพอจะหว่านแหกว้างๆได้อะว่า คนอื่นทำซิกแบบนี้น่าจะหมายความว่าอย่างไรอะไรแบบนี้แต่ว่าอาจจะไม่เข้าเป้าทีเดียวอะไรแบบนี้อาจจะแบบยังเดาได้ไม่เข้าเป้าหรือว่ามองออกหรือว่าอ่านโดยที่ อ่านโซเชียลนะครับอ่าน sense หรือว่าอ่านเรื่องของการส่งซิกเนี่ยอาจจะอ่านได้ไม่เข้าเป้าทีเดียวอะไรแบบนี้ครับก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งครับว่ามันสามารถฝึกกันได้จริงๆนะครับเพียงแค่ว่าขอให้ใช้เวลาหน่อยแล้วก็เก็บชั่วโมงบินหน่อยนะครับนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ละแล้วก็เป็นมากเป็นน้อยอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่สเปกตรัมของแต่ละคนอีกครับถ้าคนที่เป็นน้อยๆและประสบการณ์เยอะๆเขาก็จะใกล้เคียงคนปกติครับนะแต่ว่าก็อาจจะยังอ่านเดาเรื่องราวเกี่ยวกับสัญลักษณ์หรือว่าการตีความเฉพาะหน้าอะไรแบบนี้ไม่เก่งเท่าคนปกติทั่วไปอยู่ดีอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยออทิสติกก็ยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่ไม่พูดตรงๆหรือว่าการที่ต้องคาดเดาเอง ก็อาจจะมีปัญหาอยู่ดีเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องการตีความการจับประเด็นจับใจความการอนุมานแล้วก็การตัดสินใจเฉพาะหน้าเนาะเขายังมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาติดตัวออทิสติกต่อไปเนาะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ให้เขาเนียนขึ้นได้ก็ดีแล้วครับนะก็หวังว่าหมอโชนนะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นอย่างดีที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีการที่จะเข้าใจกลุ่มออทิสติกมากยิ่งขึ้นและทำให้เด็กออทิสติกสามารถแบบ คิดได้สามารถที่จะแบบเราเรียกว่า inspire หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กออทิสติกหรือผู้ปกครองหรือผู้ที่ดูแลเด็กออทิสติกหรือคุณครูอะไรแบบนี้ว่าออทิสติกสามารถพัฒนากันได้จริงๆนะครับนะก็หมอโชนก็คงจะ inspire ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ซีรีส์ก็คือซีรีส์เนาะมันก็ไม่ได้เหมือนกับในชีวิตจริงซะทีเดียวแต่ว่า character ของหมอโชนเนี่ยมันชัดเจนว่านี่คือความเป็นออทิสติก high functioning มัน character เขาชัดเจนเพราะว่านั่นคือซีรีส์แต่ในชีวิตจริงอะครับออทิสติก high functioning ก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้นะหรืออาจจะไม่ได้แบบโอ้เห็นชัดเจนว่าแบบ character เป็นแบบนี้ชัดๆอะไรแบบนี้เนาะในชีวิตจริงมันก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะออทิสติกเป็นสเปกตรัมครับบางคนอาจจะเป็นน้อยมากน้อยจนกระทั่งคนปกติทั่วๆไปอาจจะมองไม่ออกเลยด้วยซ้ำอาจจะมองว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีนิสัยกวนๆนะครับนิสัยพูดจาไม่เข้าหูอะไรแบบนี้ซะมากกว่าหรือว่านิสัยแบบซื่อๆตรงๆซะมากกว่าอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงเขาเป็นออทิสติกแต่เขาเป็นน้อยมากอะไรแบบนี้ครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปประมาณนี้แล้วกันครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ